การทำความสะอาด Coin Meter ด้วย cotton bud และสเปรย์ลม Coin Meter เป็นส่วนสำคัญที่ใช้สำหรับหยอดเหรียญเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของคำสั่งให้เครื่องซักผ้าและอบผ้าทำงานตามจำนวนเงินที่ลูกค้าหยอดเหรียญลงไป Coin Meter มักจะมีการสะสมของฝุ่นละออง ซึ่งส่งผลทำให้ Coin Meter ไม่รับเหรียญ อุปกรณ์ที่ใช้ 1. สเปรย์ลม 2. Cotton bud ก้านยาว สำหรับวิธีการทำความสะอาด Coin Meter มีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. เตรียม cotton bud และสเปรย์ลมให้พร้อม 2. มองเข้าไปในช่องหยอดเหรียญว่ามีสิ่งติดค้างหรือไม่ ในกรณีถ้ามีเหรียญติดค้าง ภายในช่องหยอดเหรียญของ Coin Meter ให้กดปุ่มดันเหรียญเพื่อให้ Coin Meter คืนเหรียญที่ติดค้างให้ทางช่องคืนเหรียญ หากเหรียญที่ติดค้างยังไม่คืนออกมา ให้แจ้ง 24 Wash Customer Care ถ้าไม่มีสิ่งติดค้างภายในช่องหยอดเหรียญให้เริ่มทำความสะอาด Coin Meter 3. ทำการปิดเบรกเกอร์ ใช้ cotton bud ก้านยาวสอดเข้าไปในช่องหยอดเหรียญอย่างระมัดระวัง เพื่อทำความสะอาดคราบสิ่งสกปรกและฝุ่นภายใน Coin Meter 4. ใช้สเปรย์ลมพ่นเข้าไปในช่องหยอดเหรียญ 2-3 ครั้ง ครั้งละ 3-5 วินาที เพื่อไล่ฝุ่นตกค้างในช่องหยอดเหรียญ ห้ามเขย่ากระป๋องสเปรย์ลม เพราะอาจทำให้เกิดละอองน้ำและคราบน้ำ ซึ่งส่งผลทำให้ Coin Meter ไม่อ่านเหรียญ 5. เปิดเบรกเกอร์และเช็คที่หน้าจอของเครื่องซักผ้า ว่าขึ้นสถานะพร้อมใช้งานหรือไม่ เสร็จสิ้นกระบวนการทำความสะอาด Coin Meter
24 Wash Beyond Laundromat. Laundry Well. Live Well.